3 เคล็ดลับดูแลฝ้าจางหน้าใสอ่อนวัยไปยาวๆ วันนี้เป็นวันเกิดเกดนะคะ อายุครบ 49 ปี เลยอยากจะแบ่งปันข้อคิดดีๆ ให้กับคนที่ฟังด้วยติดตามกันด้วย เป็นข้อคิดที่เกดเองนะคะ ก็ใช้ในการดำเนินชีวิตหรือว่าใช้ในการดูแลตัวเอง ต้องขอออกตัวก่อนนะ ก็จะไม่ใช่คนสวยอะไรมากมาย หรือว่าเป็นคนที่ดูแบบเป๊ะปังอ่อนวัย จริงๆ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลตัวเองง่ายๆ ไม่ค่อยหลายขั้นตอน ไม่ค่อยจะ perfect อะไรขนาดนั้นค่ะ แต่สิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันคือสิ่งดีๆ ที่เราได้รับ เกดได้รับก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อะไรบ้างที่เกดทำข้อแรกค่ะ นั่นก็คือเรื่องของอาหาร เกดสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าอะไรที่เราทำนั่นคือเกดจะไม่ค่อยกินของหวานหรือว่าเครื่องดื่มที่มันใส่น้ำตาล ชากาแฟใส่น้ำตาลเนี่ยมาไม่กิน หลังๆนี้ไม่กินมาน่าจะร่วม10 ปีแล้ว รวมไปถึงน้ำอัดลมด้วย กินคือน้อยมากละนานๆทีจะได้โดนน้ำอัดลมนะคะ หรือถ้าเป็นของหวานที่กินเบเกอรี่เนี่ยชอบก็จะเป็นเน้นกินมื้อเช้าแต่ไม่เยอะไอศครีม ชอบเหมือนกัน แต่เน้นเอามาเป็นโอกาสพิเศษละกัน ที่เราจะได้ไม่รู้สึกผิดเนาะได้กินของที่ชอบบ้าง อย่างวันเกิดวันเนี้ยเกดก็ได้กินไอศครีมละ แต่ต้องบอกว่านานๆกินทีไม่ได้กินทุกวันนะคะ ส่วนโปรตีนเกดก็จะชอบแหล่งโปรตีนจากปลาค่ะ ปลาเรารู้สึกว่ากินแล้วย่อยง่าย ไม่ติดฟัน เป็นคนไม่ชอบอะไรที่เคี้ยวแล้วมันไปติดตามร่องฟัน เดี๋ยวมันฟันผุ อีกส่วนหนึ่งคือไข่ กินง่ายย่อยง่ายทำก็ง่ายปรุงเองก็ง่ายหาซื้อง่ายด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกดรับประทานกินอยู่บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกาย ส่วนผักถ้าเราจะได้นะคะ เกดก็จะมีพวกกิมจิกินบ้าง หรือผักที่เราพอกินได้ ผักบุ้งผักกาดบรอกโคลีอันนี้เกดกินได้ จะเห็นเลยว่าค่อนข้างจะเลือกชนิดประเภท ถ้าเรากินได้เราก็พยายามจะกินให้มันมีปริมาณที่มันพอเพียง หรือว่าเยอะมากขึ้น ส่วนน้ำนะคะ อย่างที่บอกว่าพอตัดน้ำพวกหวานๆออกไป เกดก็จะดื่มน้ำเปล่าเยอะมากๆ ก็คือตลอดวันเลยตื่นขึ้นมาเนี่ย2แก้วใหญ่บางที4แก้ว และระหว่างวันก็ดื่มน้ำเปล่า ถ้าไม่ใช่น้ำเปล่าก็จะดื่มเป็นชาเขียวร้อน เพราะชาเขียวเนี่ยเพิ่มสารอนุมูลอิสระให้กับร่างกายด้วย ถ้าไม่ใช่อีกกาแฟก็จะเลือกเป็นกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล พยายามดูแลแบบนี้ค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายเราสดชื่นมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ผิวเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่2ค่ะ ดูแลเรื่องของจิตใจและความคิด เพราะอะไรก็ตามที่มันมาแล้วเครียด แบกเยอะ เป็นเดอะแบกนะคะ แบบเนี้ยพวกเนี้ยจะทำให้เราแก่เร็ว สังเกตไหมถ้าเรามีความทุกข์เครียดบ่อยๆ ไม่ยิ้มหรอก หน้าเราจะยิ้มยาก หน้าเราจะไม่ค่อยจะปล่อยรอยยิ้มอย่างนี้ เพราะในสมองมันคิดเต็มไปหมดเลยอยู่ในหัว แล้วก็เอากลับไปนอนด้วย สิ่งเหล่านี้มันเป็นโทษต่อร่างกาย เพราะถึงเวลานอนเราไม่ได้นอน ต้องปรับนะคะ ถึงเวลานอนต้องนอนได้ ถึงเวลากินต้องกินอย่างอร่อยมีความสุข กินแต่พอดี ถึงเวลาที่เราทำงานก็ต้องมีพลังมี energy แบบสุดๆ ถึงเวลาที่เราอยู่กับครอบครัว เราก็ต้องมีความรัก มีรอยยิ้ม แบ่งปันค่ะ แบ่งเวลาต่างๆ ทำสิ่งต่างๆ ให้ในชีวิตเนี่ยมันครบถ้วนได้ดี รวมไปถึงนะคะ ในเรื่องของความคิดนะ เกดเองมองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดบวก ชีวิตเราจะบวก แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดลบ ไอ้นู่นก็เอ๊ะ ไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นั่นก็โน่นนั่นนี่ เก็บเยอะเกินไป มันก็ทำร้ายจิตใจเรา ทำร้ายคนรอบข้างด้วย รวมไปถึงบางคนไม่ได้ทำร้ายแค่นั้น อาจจะปล่อยมาด้วยคำพูด พูดบอกเล่าเขียนโน่นเขียนนี่ มันยิ่งระบาย มันยิ่งเยอะ มันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเรา เปลี่ยนค่ะ เป็นพลังบวก ทำอะไรก็ต้องมีเรามองก่อนว่ามันทำแล้วเป็นสิ่งบวกกับชีวิตเราไหม คิดแบบนี้บวกไหม แล้วเปลี่ยนพยายามคิดบวกให้ได้ทุกวัน ตื่นเช้ามาให้มีแรงบันดาลใจ มีความสดใสยิ้มกับตัวเองในกระจก แล้วบอกตัวเองว่าฉันรักตัวเอง แล้วส่งกำลังใจให้ตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีแรงในแต่ละวันไปทำงาน ดูแลลูกหรือว่าจะไปเรียนก็ดี จะได้มีชีวิตที่สดใสนะคะ ข้อนี้สำคัญ เพราะว่าพอเราเคลียร์ทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรหมักหมมเป็นขยะอยู่ในใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผิวที่ดีด้วย และหน้าที่สดใส รอยยิ้มที่สดใสที่มันออกจากข้างในจริงๆ ข้อที่3ค่ะ สิ่งที่เกดดูแลก็คือเรื่องของการทาครีมกันแดดขาดไม่ได้ สมัยก่อนนะคะ ขนาดแบบเรียนมหาลัยยังไม่ค่อยแต่งหน้าเลย ทาแค่แป้งเด็ก พอเรียนจบมาทำงาน เพิ่งรู้จักแป้งพับ <laughs> ต้องบอกเลยเชยมากๆเลยสมัยก่อน เพิ่งรู้จักแป้งพับ กันแดดก็ไม่ทา บำรุงคือทาน้อยมาก ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือแสงแดดมันทำให้เราหน้าแก่ เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ เกิดความหมองคล้ำ พอมารู้จักกันแดดทีหลังว่ามันจำเป็นมากๆ มาใช้เอาอายุแบบล่วงเลยละ 30 กว่าจะ 40 ทันไหม เกดยังบอกเลยนะว่าทันนะคะ แต่ละคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ทาเลยมันจะทันไหม รีบค่ะ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่ทาครีมกันแดด โลกเราเนี่ยร้อนขึ้นทุกวัน UV แรงขึ้นทุกวัน ถ้าคุณไม่ทาครีมกันแดด แน่นอนฝ้าขึ้น สมัยก่อนเราไม่ใช้มือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ยังไม่ค่อยมี เพราะเกดจะ 50 แล้วเนาะ สมัยก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมี ทีนี้พอยุคนี้มันมี มันคือแสงสีฟ้าที่ทำลายผิวเรา ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยก่อนวัย ดังนั้นกันแดดคือตอบโจทย์เลยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวไม่ให้แก่ก่อนวัย ไม่ให้ฝ้าขึ้น ต้องทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ ปริมาณต้องถูกต้องด้วยนะ 2 ข้อนิ้วแบบเยอะๆเลย อย่าไปเหนียว อย่าไปขี้เหนียวครีม เพราะครีมกันแดดคือตัวตอบโจทย์ ถ้าเราทาน้อย มันเหมือนคนกินยาไม่ครบโดส กินยาไม่ถึงขนาด ทำให้ผิวของเรา UV มันยังเข้ามาได้ ก็กระตุ้นฝ้าได้ และต้องคอยทาครีมกันแดดทุก 2-3 ชั่วโมง ถ้าคุณเป็นฝ้านะ เยอะแล้ว แล้วต้องโดนแดด หรือว่าทำงานอยู่หน้าจอคอม พยายามทาซ้ำค่ะ และตัวบำรุงให้เราดูแลเลือกแบบที่ปลอดภัย ไร้สารไม่กัดลอก แล้วดูแลเม็ดสีเมลานิน มันก็จะทำให้เม็ดสีเมลานินมันลดลง ฝ้าจางลงอย่างปลอดภัย ไม่เอาแบบด่วนไวใจร้อนนะคะ เพราะถ้าด่วนไวใจร้อนไม่คุ้มกัน ถ้าเกิดว่าทำให้ผิวเราบาง หน้าพัง มันไปกันใหญ่เลย คุณมารักษามันจะยิ่งยาก ยิ่งไวจะเข้าเลข 5 ฟื้นฟูยากมากๆค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ เกดก็อยากแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนที่มีเซรั่มลดฝ้าตัวนี้เลยนะคะ เด็ดมากๆ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยก็ได้ด้วย เรื่องของการแพ้สาร อาการแสบแดงเวลาออกแดด แล้วยังทำให้ผิวเรากระชับด้วย ตัวเซรั่มนี้ใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้า ให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ2ทา3จุดที่มีฝ้ามีกระ ถัดมาคือกันแดดนะคะ เกดใช้ตัวเนี้ยมาประมาณ 7-8 ปีแล้ว BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก ที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และยังทาทับเมคอัพระหว่างวันได้เข้าได้ทุกสีผิว เป๊ะปังเลยออร่าจริงๆ ในขนาดใหญ่บึ้มที่เราให้นะคะ 100 กรัม เพราะการทาครีมกันแดดอย่างที่บอกต้องถึง 2 ข้อนิ้ว น้อยมันก็ไม่เห็นผล เราจึงต้องให้เยอะกันอย่างนี้เลย 100 กรัมนะคะ คุ้มมาก สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ และสุดท้ายการล้างหน้าที่ดีต้องไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง กับตัวนี้สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ช่วยลดสิวลดฝ้าจากว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งค่ะ กับชุดโปรปีใหม่ตอนนี้เกดมีด้วยนะคะ เหลือของขวัญไม่เยอะแล้ว เมื่อซื้อเซตดูแลฝ้า มีเซรั่ม บีบีกันแดด สบู่ 2 ก้อน ในราคา 1,340 บาท หรือซื้ออะไรก็ได้ ที่ลูกค้าบางทีเป็นลูกค้าเก่ากัน จะมาซื้อซ้ำเพิ่มไปเลยอย่างบีบีต้องการบีบีกันแดด 3-4 หลอดอย่างเงี้ยค่ะ ครบ 1,300 บาทขึ้นไปก็รับฟรีกระเป๋าดิสนีย์แท้ ตอนนี้เหลือแค่ 2 ลายเท่านั้นนะคะ ลายแรกคือลายมิกกี้ค่ะ มิกกี้เมาส์ ลายที่ 2 คือลายมินนี่เมาส์ รีบหน่อยนะคะ คนที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ปรึกษาเรื่องฝ้าหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ